สวัสดีค่ะ ดูดวงรายเดือนนะคะ ดวงประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงคนวันพุธ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ ความรัก หรือสิ่งที่ไพ่ยิปซีอยากจะบอก อยากจะแนะนำ อยากจะเตือนกับคนวันพุธในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวม เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ค่ะสำหรับการอ่านดวงนะคะ หรือว่าการดูดวงคนวันพุธของหมอฟ้านะคะ เรียกว่าดูคนวันพุธกลางวันนะคะ หรือว่าคนวันพุธกลางคืนเนี่ยนะคะ รวมเป็นพุธเดียวเลยนะคะ ไม่ได้แยกนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาก็ฟังให้ชัดเจนด้วยนะคะอ่ะสำหรับคนวันพุธนะคะ คนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบค่ะ มาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีจะบอกจะแนะนำจะเตือนอะไรกับคนวันพุธในเดือนพฤษภาคมนี้กันบ้างค่ะราชินีไม้เท้านะไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ของคำว่าเก่งฉลาดนะคะ สติปัญญาดีนะคะ มีความรู้มีความสามารถนะคะ เรียกว่าราชินีไม้เท้าเนี่ยเป็นเป็นคนที่เรียกว่า รายล้อมนะคะ ไปด้วยความรู้นะคะ รายล้อมไปด้วยความสุขนะคะนะดูสิเห็นไหมดอกไม้เต็มไปหมดเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็บ่งบอกในเรื่องของงานนะคะ ที่มั่นคงด้วยนะคะ เพราะราชินีไม้เท้าเป็นไพ่ของคำว่านั่งอยู่บนบัลลังก์ที่มีความมั่นคงเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นการงานในเดือนนี้ของคนวันพุธค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ หรืออาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงาน อาจจะมีสิ่งที่น่ายินดีเข้ามาสเตนนะคะ ควบคุมจัดการดูแลปัญหาสิ่งต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะไพ่สเตนเนี่ยนะคะ เรียกว่าคุณอาจจะเรียกว่าได้รับการยอมรับจากใครบางคนที่เขาอาจจะเคยหมิ่นประมาทหรือว่าดูถูกนะคะ คุณเอาไว้ก็ได้ด้วยค่ะส่องไม้เท้านะคะ คิดการไกลมองการไกลนะคะ เรียกว่าเป้าหมายนี้ค่อนข้างจะ เรียกว่ามองนะคะ ไปถึงเป้าหมายมองไปถึงอนาคต หรือวางวางวางแผนในเรื่องของคำว่าอนาคตเอาไว้นะ บางคนสองไม้เท้าเนี่ยอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการเดินทาง รอคอยในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่าง หรืออาจจะกำลังรอคอยข่าวดีจากทางไกลก็ได้ด้วยนะคะสองดาบนะคะ ลังเลวิตกกังวลสงสัยว้าวุ่นสับสนนะคะ อารมณ์ความคิดในช่วงนี้นะคะไพ่สองดาบเนี่ยบางครั้งก็อาจจะมีเรื่องราวเครียดๆเข้ามาบ้างนะอาจจะเกี่ยวข้องกับเพื่อนกับคนใกล้ชิดนะคะ กับใครบางคนนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าไว้ใจนะคะ ตำแหน่งหกดาวเป็นตำแหน่งบริวารลูกน้องนะคะ อันนี้เรียกว่าจะได้ลูกน้องที่เก่งนะคะ เข้ามาช่วยเหลือนะคะ เข้ามาสนับสนุนในเรื่องของงานของคุณได้ แล้วพวกไพ่หกดาบเนี่ยนะคะ เรียกว่าคนวันพุธผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคสิ่งต่างๆ มาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ สี่ดาบนะคะยังคงอยู่ในช่วงของการรอนะคะไพ่ตำแหน่งบ้านหรือว่าตำแหน่งที่ทำงานเนี่ยนะคะมันมีในเรื่องของการรอรองานรอข่าวดีจากทางไกลนะคะรอการอนุมัติงานรอการเซ็นสัญญานะคะรอในเรื่องของคำว่าข้อตกลงสิ่งต่างๆนะคะเรียกว่าช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของคำว่าจังหวะของการรอนะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ออกไปสมัครงานนะคะก็เรียกว่าอาจจะรอเรียกตัวนะคะหรือว่าไปสอบไปแข่งขันนะคะก็เรียกว่าอาจจะรอบรรจุนะคะเพราะไพ่มันขึ้นรอทั้งนั้นเลยแต่ถ้าใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วการงานของคุณมั่นคงนะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะเรียกว่ายังไม่ต้องวิตกกังวลเอาไปก่อนนะคะยังไม่ต้องไปคิดเยอะยังไม่ต้องกังวลนะคะให้ทำงานทำหน้าที่นะคะในปัจจุบันของคุณเนี่ยให้มันออกมาดีที่สุดนะคะการงานมันอาจจะมีบ้างเนาะเรียกว่าความเหนื่อยยากปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆเข้ามาแต่ด้วยอิทธิพลของราชินีไม้เท้าอ่ะคุณเคลียร์ได้คุณจัดการได้ในหลายๆปัญหาในหลายๆเรื่องราวเพียงแต่ว่าบางอย่างก็อาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะในช่วงนี้ เก้าไม้เท้านะคะเนี่ยเป็นคนที่ขี้วิตกขี้สงสัยขี้กังวลนะคะปัญหาของคนวันพุธบางครั้งเป็นคนที่เขาเรียกว่าขาดความกระตือรือร้นในเรื่องของงานนะเรื่อยเฉื่อยนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่เรียกว่าชอบสะสมงานนะนะการงานนี่เรียกว่าเต็มโต๊ะเลยทีเดียวนะคะในเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณคุณเรียกว่างานค่อนข้างจะยุ่งนะเพราะว่าต้องเคลียร์งานต้องสะสางงานไม่ว่าจะเป็นงานเก่างานใหม่นะคะเรียกว่าการงานนี้ทำไม่จบไม่สิ้นกันเลยทีเดียวนะบางคนนี้ทำกันแบบหามรุ่งหามค่ำทำกันแบบไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนเลยทีเดียวนะคะอ่ะแต่สามถ้วยขึ้นมานะคะสามถ้วยคนคนวันพุธเนี่ยคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่ารักพวกพ้องรักเพื่อนฝูงนะมีน้ำใจกับคนรอบข้างแต่บางครั้งก็อาจจะเสียความรู้สึกกับคนรอบข้างได้นะคะอัศวินดาบนะคะภายในใจนี่มันรุ่มร้อนเหลือเกินนะคะนะอยากจะให้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันมันมีปาฏิหาริย์เข้ามามันรวดเร็วนะคะมันว่องไวนะคะให้มันทันใจเพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้ทันใจคนวันพุธนะคุณอาจจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูช้านะคะนะมันดูเหมือนเหมือนยังไม่ได้มีความกระเตื้องหรือยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวทำให้บางมุมบางอารมณ์ก็อาจจะรู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่ตัวเองรอนะคะ และอัศวินดาบเนี่ยคนวันพุธเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่ใจร้อนนะ ใจร้อนอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวหุนหันพลันแล่นนะคะ เพราะฉะนั้นก็พยายามควบคุมในเรื่องของอารมณ์ตัวเองด้วยนะคะ ในเดือนนี้นะคะตำแหน่งบ้านอาจจะมีคนเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นนะคะหรือนะคะเรียกว่าคุณอาจจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนเข้ามาหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะให้กับคนตายก็ได้นะคะ ส่วนงานเนี่ยนะคะ เรียกว่าเหมือนที่บอกเนาะใครที่มีงานประจำทำอยู่นะคะ ก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีไปก่อนนะคะ พยายามเพิ่มความกระตือรือร้นนะคะ ในเรื่องของงานนะคะ อย่าอย่าดองงานนะคะ อย่าวางงานแบบแช่ๆนะ เรียกว่าต้องเคลียร์นิดนึงในเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องต้องเพิ่มความขยันให้กับตัวเองนะคะ เป้าหมายของคุณเนี่ยนะคะ เรียกว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จถ้าคุณใจเย็นนะคะ คุณรอได้นะ ความสำเร็จมาถึงคุณอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนการค้าขายในเดือนนี้คนวันพุธอาจจะต้องไปดูในเรื่องของการตลาดนะคะ การกระตุ้นยอดขาย การลงเข้าการลงไปใกล้ชิดกับลูกค้านะคะ หรือเข้าไปเรียกว่าให้ความสำคัญกับลูกค้าดูแลลูกค้าแบบใกล้ชิดนิดนึงนะ รวมถึงตำแหน่งลูกน้องเนี่ยนะคะ บางอย่างคุณอาจจะต้องลงไปช่วยเหลือ หรือว่าลงไปพูดไปคุยไปทำความเข้าใจกับลูกน้อง อาจจะมีการประชุมนะคะ หรือว่าเรียกประชุม หรือว่าเรียกอบรมนะคะ ให้ความรู้สิ่งต่างๆนะคะ กับบุคลากรนะคะ กับกับลูกน้องกับคนรอบข้างก็ได้ด้วยนะ เรียกว่ามันจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของงานนะคะทำให้คนที่เข้ามาทำงานกับคุณเนี่ยนะคะเขาเขาช่วยเหลืองานคุณได้เต็มที่ได้เต็มร้อยเนาะคุณก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยคนเดียวนะคะ ส่วนการเงินนะคะ คนวันพุธนะมีเด็กถือเหรียญใบเดียวเองนะ การเงินในเดือนนี้วางแผนให้ดีนะคะ ในเรื่องของการเงิน เดี๋ยวเงินมันจะตึง เงินมันจะไม่พอใช้ มันจะชักหน้าไม่ถึงหลัง แล้วคนวันพุธสามถ้วย ภาษีสังคมเยอะนะคะ การเงินอาจจะไปหมดไปกับพวกพ้องนะคะ เพื่อนฝูง อาหารของกิน ดิ้งดื่มนะคะ อะไรพวกนี้ บางคนการเงินหมดไปกับการเดินทาง หรือการเงินเนี่ยคนวันพุธมักจะใช้จ่ายตามความอำเภอใจของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะ อนาคตการเงินก็จะได้ไม่ลำบาก ถามว่ามีแนวโน้มว่าในเดือนนี้การเงินมันจะตึงไหม มีแนวโน้มว่าจะตึงนะ เรียกว่าเงินมันอาจจะยุบลงไป มันอาจจะเหลือไม่เท่าเดิม ทำให้คนวันพุธเกิดความกังวลว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีนะคะ อาจจะกำลังมองหารายได้เพิ่ม อยากจะทำอะไรเพิ่มเพื่อที่จะมีการเงินที่เพิ่ม แต่คนวันพุธเนี่ยหาเงินเก่งแต่ก็ใช้เก่งนะคะ ถ้าถามถึงโชคลาภคนวันพุธมีโชคจากเด็ก มีโชคจากกุมารนะคะ มีโชคจากทะเบียนรถนะ แต่ส่วนใหญ่คนวันพุธเนี่ยจะมีโชคจากงานมากกว่า เพราะด้วยอิทธิพลของราชินีไม้เท้าเนาะ เรียกว่ามีโชคจากงาน มีโชคจากลูกค้า มีโชคจากคนที่อาจจะเข้ามาอุปถัมภ์มากกว่านะคะ ส่วนความรักนะในเดือนนี้นะคะ ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดนะคะ อาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกัน เกิดความไม่เข้าใจกัน พ่อแง่แม่งอนลิ้นกับฟันนะคะหรือตัวคุณเนี่ยอาจจะให้ความสำคัญกับงานเนาะ จนอาจจะไม่ได้มีเวลาให้กับคนรักของคุณเลยนะคะ เรียกว่าคุณอาจจะไปเข้าสังคมซะมากกว่านะคะ ทำให้คนรักของคุณอาจจะมีความน้อย ความงอน ความน้อยใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมจัดสรรแบ่งเวลาให้ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานหรือว่าครอบครัวนะคะ เรียกว่ารักมันไม่ได้ดูแย่เนาะแต่แค่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเพราะว่าปัญหาความรักของคุณก็คือเห็นไหมระยะทางนะคะหรือว่าการให้ความสำคัญของกันและกันน้อยลงนะคะเหมือนที่บอกคนวันพุธในเดือนนี้คุณจะค่อนข้างจะแบบยุ่งกับงานก็เลยอาจจะไม่ได้มีเวลาให้กับคนรักไม่ได้มีเวลาให้กับครอบครัวหรืออาจจะไม่ได้มีเวลาให้กับตัวเองด้วยนะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าหมดไฟนะคะก็อย่าลืมพาตัวเองไปพักผ่อนไปชาร์จแบตบ้างนะคะ อ่าหรือในเดือนนี้ถ้าใครที่กำลังอยากจะได้รถนะคะอยากจะซื้อรถดูในเรื่องของเอกสารให้ดีด้วยนะคะบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นตามข้อตกลงที่ตกลงกันไว้อาจจะเกิดการล่าช้าเกิดการเลทเกิดการเลื่อนออกไปด้วยนะคะ ส่วนในมุมของคนโสดกันบ้างนะคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยนะคะคุณคุณไปโฟกัสในเรื่องของงานน่ะนะคะคุณไปให้ความสำคัญกับในเรื่องของงานมีคนคุยเข้ามานะแต่บางทีอ่ะคุณคุยคุยไปแล้วคุณก็ไม่ได้ความสำคัญกับเขาไงเหมือนกับคุยแล้วผ่านๆนะคะมันก็เลยทำให้คนคนนั้นนะเขาอาจจะไม่มั่นใจไม่แน่ใจในตัวคุณเอ๊ะว่าเอ๊ะคุณให้เขาอยู่ในสถานะไหนนะคะสุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยเขาค่อยๆขยับขยับหายออกไปจากคุณนะคะเรียกว่าคนวันพุธคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะแต่นะคะคุณอาจจะเรียกว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับความรักหรือในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณไม่ได้วิ่งหาความรักอะ แต่คุณไปวิ่งหาอนาคตคุณไปวิ่งหาในเรื่องของงานมากกว่าคุณไปให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้มากกว่ามันก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้มีใครเข้ามาสนใจหรือไม่ได้มีใครเข้ามาจีบจริงๆแล้วไม่ใช่นะคุณไม่ได้มองรอบข้างมากกว่าถ้าคุณมองรอบข้างคุณจะเห็นว่ามีคนที่เขาแอบสนใจคุณอยู่แอบมองคุณอยู่แอบติดตามคุณอยู่อาจจะเป็น เอฟ ซี ของคุณก็ได้นะคะ สุขภาพคนวันพุธนะคะในเดือนนี้นะคนวันพุธจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตา นะคะเกี่ยวข้องกับศีรษะนะคะหรืออาจจะบางคนเป็นภูมิแพ้เป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายนะคะเจ็บป่วยออดๆแอดแอดน่ะนะคะเรียกว่าไม่ได้ป่วยถึงกับว่าจะแย่เลยทีเดียวนะแต่บางคนก็อาจจะมีเหตุให้ต้องหยุดพักนอนพักรักษาตัวหรือสี่ดาบกับหกดาบเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการลาพักร้อนพักผ่อนได้นะคะ เออและอัศวินดาบใครที่ขับรถเองก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะอย่าขับรถเร็วจนเกินไปแล้วก็อาจจะเรียกว่าดูในเรื่องของคำว่าประกันภาษีพรบให้ดีเพราะว่าอาจจะจำเป็นต้องใช้ด้วยนะคะเรียกว่าป้องกันตัวเองเอาไว้ก่อนนะคะคนวันพุธ ในเดือนนี้ถามว่าเดินทางนะคะการเดินทางเนี่ยเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยแต่ก็เช็คตรวจสภาพรถให้ดีก่อนนะจะได้ไม่ไปหงุดหงิดระหว่างทางนั่นเองนะคะ อืมคนวันพุธอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลด้วยนะคะไปในสถานที่ทุ่งโล่งกว้างๆนะคะไปนั่งชิลๆนะคะก็ได้ด้วยนะ คนวันพุธถ้าถามถึงโชคลาภบอกไปแล้วเนาะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่ง มีเลขแปด มีเลขหก แล้วก็มีเลขสามนะคะสำหรับคนวันพุธ คนวันพุธถ้าจะทำบุญในเดือนนี้นะ ไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันพุธนะคะถ้าจะขอพรนะคะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะไพ่สเตนเนี่ยนะที่เป็นผู้หญิงนะคะจะให้จะให้โชคจะให้การเสริมดวงกับคนวันพุธด้วยค่ะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนวันพุธในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ